อ่าสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนในเพจ Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ YouTube ฮ่ารองน้ำมันเยอะไปนะผมไม่รู้เรื่อง มันต้องนู่น อ่าดินแห้งๆ ถึงจะได้ความ นี่รถแรงมันต้องลองในโลมนะครับทุกคน รู้สึกว่าจะเห็นควันไข่โชยขึ้นมาแล้ว เนี่ยมันต้องงี้ อ้าวเน่มันต้องลองงี้ แม่ เอาเอาเอาดิ เอาสมคิด เน่ เอาสมคิด เอา เฮ้ย เออ โอ้ โอ้ เอาเอาตายตาย เออโอ้ โอ้ แน่ต้องลองในลม ไม่มีน้ำด้วย โอ้โหช่างหนูทิ้งมันทุ่งเลย เดี๋ยวรอก่อนรอไปพร้อมกัน อะไรวะเนี่ย โอ้ตายแล้ว เอาลูกขึ้นเอาลูกขึ้น เอาลูกขึ้น
ลงก็มีลงมีน้ำอ่ะ
โอ้โห ไปไม่เป็นเลย เฮ้ย ลองในนี้ดีกว่ายังหนู ลองในนี้เนี่ยรู้เรื่อง ฮะ สลับคูบิก เออเอาลูกขึ้นเอาลูกขึ้น รู้เรื่องเลยจากกระทงนี้ไป ฮะ
ดูแล้วไปเลยถึงภูอ่ะ
ลาย ลายลูกศรลายลูกศร ลายลูกศรลูกผูกไปข้าง
เดี๋ยว
อ๋อ ฮะ
โกงเนี่ย
โกงอะ
ลูกลงสามนิ้วไหนดู ดูเราถึงกินด่าน เอ๊ะนั่ง
เนอะ
เฮ้
เอ๊ะ
ย
แน่ผมบอกแล้วลองน้ำเยอะมันลั่นมันต้องอย่างนี้ รู้เรื่อง
เปลี่ยนเป็นคูโบต้าขายไม่นานเลย
ฮะ
เปลี่ยนเป็นคูโบต้าแล้วขายปิ้งไม่นานเลยผมอ่ะ
ง่ายง่ายสมคิดง่าย เอาเจ้าของน้ำโมโหหรือเปล่าวะน่ะ
มาแล้วครับอยากลองน้ำน้ำแล้วจะลองหนืด
เออลองเนิร์ดๆมั่ง
ลองหนืดๆบ้างดิมันเป็นยังไงเนาะ โอ้เอาลูกกุ๊กขึ้นใช่ไหม
อ่าลูกขุบขึ้น
วิ่งระเบิดเถิดเลย โคตรเหนียวนะครับถือว่าเหนียว เพราะมันไม่มีน้ำเนาะ
เออไม่มีน้ำ
มันมันเหนียวเพราะมีน้ำใช่ไหมพี่เอ
เหนียวไม่มีน้ำน้าเขาบอกว่ามันวิ่งนี้มันหล่มด้วย
อ๋อครับ ได้อยู่เหนียว
เดี๋ยวจะลองให้เจ้าหนูไปไล่
เดี๋ยวผมจะไปไล่เขานะเดี๋ยวรอพี่ไข่เขาสู้ก่อน เดินนะ ใครไม่ได้
เออ <laughs> เมื่อกี้น้ำเยอะ ไม่รู้เรื่องเจอวิ่งนี้ไปรู้เรื่องเลย
รู้เรื่อง
เหนียวเหนียว
แต่ไม่รู้เรื่อง
ไปไปไป ไปแล้ว เอาละ บอก ลองน้ำเยอะมันไม่รู้ผลมันต้องลองในเอาเอาดอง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  โอ้เอาแล้วจังหนูไล่กวดแล้วดันแล้ว เอาดันแล้ว เอาแซงแล้วแซงเห็นเห็นแซงแล้วครับผมแซง <laughs> โอ้ โอ้แซงแล้วนะแซง โอ้แซง โอ้ เฮ้ยรักหัวงาน เอาแล้วเอาแล้ว อืม ลองน้ำเยอะแล้วขุบมันร่อนนะครับนี่มันต้องระวังที่โดดโดด โดด เอาแล้วดันตูดแล้ว เอาเอา เอาสมคิดเอา เอา เออเจอน้ำแล้วไหลแล้ว โอ้พรพรพรเออ รู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่อง
ตามพี่เลย
อ่ะรู้เรื่อง รู้เรื่องในน้ำมันไม่รู้เรื่อง
มีไปคนละอย่าง เอ๊ะหรือยังไง
ฮะ ไอ้น้องเยอะ
นะ
ไอ้น้องใจเย็น
ไอ้น้องใจเย็นๆโอ้ปรับขึ้นอีกแล้ว
จง
เพื่ออะไร
เอาไว้นุ่งนวงหน่อยนึงเอาไว้นุ่งนวง
ไม่เอาไว้ทำอะไรลูกเนี่ย
เออเออเออ
เอาดูดูนี่เขาเรียงลายมาเขาเรียงลายมาดูลายถูกดูลายถูกเท่นะบอกให้
ไม่ถามว่าใส่ไปเพื่ออะไร
โดน
แพ้แล้วผ่านดีวะ
แพ้แล้วผ่าน แพ้แล้วผ่าน
ไม่แรงแต่เก่งมวยผม
รถเป็นแรงเก่งมวย เออ รถแพ้คนไม่แพ้อีกเอาเอา
พูดเล่นนะพูดเล่น ไปไหนไปเปลี่ยนบนเนี่ย
เดี๋ยวลองเปลี่ยนนะครับเอาขุบช่างหนูใส่รถคันนี้แล้วก็เอาขุบอันนี้ใส่รถช่างหนูนะครับผม เราจะได้รู้นะครับ เข้าไปเปลี่ยนอันบนดีกว่า อ่ะมาความข้องใจบังเกิดนะครับ มันก็ต้องแรกขุบกันครับ ระวังช่างหนูบอกระวัง
ปรับแล้วปรับแล้วปรับไว้ให้แล้ว ปรับไว้ให้แล้วไม่ต้อง
เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเอาช่างหนูเอาเอาเอา เอาดีๆเอาดีๆ เก่งหรือตูดิกเอ้า ไปไปไปไม่เป็นเลยช่างหนูขับยากเพราะว่ามันยันตัวนะครับผม อ่ะ ขับยากนะ หางมันเตี้ยมันยันตัวด้วย ไปแล้ว โอ้ เออเอาเอา โอ้ ผมนั่งไม่ถนัดจริงๆนะครับ ถ้านั่งไม่ถนัดมันก็ขับลำบากนะครับสำหรับขุบนะครับผม เออ เออ สามรอบรู้เรื่อง เอาโดดโดด ไม่ไหวนะครับขุบมันนั่งลำบากแล้วก็ขุบมีผลนะครับ เออ เออ
อ่าบอกแล้วกลุ่มนี้ผล
ขุบมีผลขุบมีผล
เอ๊ะล่ะ อ่าครับผม
ขุบมีผลนะครับผม ขุบท่อสรีระเครื่องทุกอย่างนะครับล้ออ่ามีผลทุกอย่าง เออ
โดนมาแล้ว
โดนแล้ว
ไม่เป็นไรเราโดนนิดหน่อย
ทำไมไม่เร่งไปแล้ว
อยู่ไม่ได้นะครับ
ฮะ
ทำไมไม่เร่งไปแล้ว
เล็งแล้วมันไม่ไป
โอ้เร่งแล้วเหรอ เขาบอกให้ใส่เกียร์สองวิ่งรถนะ
โอ้โหถ้าใส่เกียร์สองก็ตามไม่ทันนะเจ้เดี๋ยวพี่จะตามน้องไม่ทันนะ
เมื่อยัดไข่เอาเก่งเลย
เมื่อยังไง อ่ะรู้เรื่อง รู้เรื่องนะครับผมสำหรับ อ่าขุบนะครับ ขุบมีผลแน่นอน
เดี๋ยวขอหน่อยสิเร่ง
ฮะ เส้น อ่ะ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับก็รู้เรื่องว่าขุบมีผลหรือไม่มีผลนะครับ
ลูกขุบซิ่งไงลูกขุบ
อ่าทั้งท่อทั้งล้อขุบมีผลทุกอย่างนะครับต่อการอ่าต่อต่อรถนะครับผมแล้วก็น้ำหนักคนนะครับทางหนูดูเหมือนจะหนักไข่นะครับเนี่ย
สามกิโลกว่า
สามกิโลกว่า สามนิ้ว
สามนิ้วแต่หนักสามกิโลเรา
อ่า อ่า อ่าสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วยสวัสดีครับ